รางวัลหนุ่มปังแห่งปีครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่สองครับผมแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นรางวัลที่รู้สึก มีเกียรติมากๆเป็นนักแสดงยอดนิยมนะครับผมที่ได้รับบทโหวตจากแฟน
อืมครับส่วนของผมก็ได้รับสองรางวัลเหมือนกันครับก็รางวัลแรกรางวัลเอ่อหนุ่มวัยใสดวงใจแห่งปีครับแล้วก็รางวัลที่สองเป็นรางวัลศิลปินชายยอดนิยมครับใช่จริงๆก็ดีใจที่รับทั้งสองรางวัลเลยครับดีใจมากๆเลย
คือวันนี้คู่เราคือมาหอบรางวัลกลับบ้านกันเลย
ๆครับผม
<laughs>
ก็เพราะว่าทุกคนเลยครับผมร่วมโหวตแล้วก็ทำให้ทาง
ใช่
Kazz เขามองเห็นพวกเราด้วยครับผมใช่
ตู้เก็บรางวัลที่บ้านเต็มยังคะ
จริงๆหาจะหากำลังจะหาตู้เก็บแล้วครับบอกพี่ออฟเพราะว่ารางวัลที่บ้านเต็มเยอะมาก
ก็เริ่มเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณทุกขอบคุณทุกคนนะครับที่โหวตให้ตลอดเลยแต่ว่ายังอยากได้อยู่นะครับ
ใช่ หนูอยากได้รางวัลอะไรหนูเฮียทำถ้วยให้แล้วก็เขียนชื่อ
เอาใจเก่งแหละ
ไปไม่ถูกเลย
เราใจแซวหยอกหยอก
ไปไม่ถูกเลย
หยอกหยอก
อันนี้ต้องถามอีกเลยว่าจริงๆแล้วความปังความฮอตของเราจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ยเออ
ที่ จะอืมจะไปจบที่ตรงไหนก็ จริงๆรู้สึกว่าหลังจากนี้จริงๆก็มีผลงานอีกเอ่อค่อนข้างเยอะพอสมควรให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ติดตามครับจริงๆก็จะทำทุกผลงานให้เต็มที่แหละครับ
ใช่ครับผม
ใช่ทำเต็มที่อยู่แล้วจะปังไม่ปังก็ขอให้ปังครับ
จริงๆความปังไม่ปังนะครับผมอยู่ที่คนดูทุกคนนะครับผมแฟนคลับทุกคนที่ support ผลงานชิ้นนั้นเนาะหนูเนาะเราก็จะทำหน้าที่ของเราพัฒนาฝีมือหรือว่าแต่ละ character ในเรื่องให้ทำเต็มที่ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ฝากทุกคนดูแล้วก็ enjoy แล้วมีความสุขกับผลงานของเราครับ
ที่ตอนนั้นพี่ซีบอกว่าจะมีไปเดินพรมแด
อ่าใช่
งเออ
อ๋อ
อะไรยังไงซิ spoil ได้มากกว่านั้นไหมเอ่ย
spoil ได้มากกว่าอันนั้นมากที่สุดแล้วครับใช่ก็ก็เป็นจะได้มีโอกาสเดินพรมแดงในปลายปีครับผมแล้วก็มาดูกันว่าที่ไหนแต่ไม่ใช่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับผมซึ่ง
ใช่
ตื่นเต้นแน่นอน
วันนั้นเฮียแอบ spoil ไป
ตอนนี้เตรียมความพร้อม
อ่าว่าอะไร
ครับวันที่ผมวันที่ผมไม่อยู่
อ่า
วันที่หนูไม่อยู่
ใช่อืม
แต่เรารู้พร้อมกันใช่ไหมเรารู้พร้อมกันเลยที่ว่าจะต้องไปเดินอะไรเงี้ย
ดูพร้อม
ใช่
ตื่นเต้นมากแค่ไหนเอ่ย
กันครับ
เหมือน go inter เลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากแค่ไหน โอ้ยตื่นเต้นเพราะว่าเราเราผมติดตามพวกแฟชั่นพวกอะไรต่างๆแล้วเห็นแบบหลายคนนักแสดงที่ได้ไปได้มีโอกาสเดินหรือว่าดาราศิลปินที่ได้ไปเดินอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกเป็นเกียรตินะการที่เขาแบบ เราได้ถูกเชิญไปอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นแน่นอนครับผม
หนูรู้สึกว่าเมื่อกี้อุ้ยใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็บอก
ได้ได้ได้แหละมั้งได้แหละได้สิ
อ่า อ้าวครับ
ไม่ทันละ
บอกได้แหละ
ไม่ทันละ
ใช่
ไม่ทันแล้วครับ
สักสักแบรนด์ไงสักแบรนด์เดี๋ยวมาดู
ไม่เป็นไรแฟนๆก็ลุ้นอยู่แหละแฟนๆก็มีเดาๆอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเปิดเผยไม่ได้เนอะรู้แค่ว่าไปเดินแฟชั่นได้เป็น
ใช่ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วย
เกี่ยวกับแฟชั่น
ใช่ครับ
ล่าสุดที่เห็นไปร่วมงานกับแบรนด์แหลบางมาใช่ แบบ
พี่
พี่ใหญ่
อ๋อพี่ใหญ่ สักระยะครับ
กระแสดีมากเป็นไงบ้าง เซ็กซี่เวอร์
ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางบาซาครับผมแล้วก็พี่หมัดพี่หมัดพี่ใหญ่ถ่ายครับผมแล้วก็ตอนนั้นคิดว่าพี่เขาดุมากพอคุยไปคุยมารู้สึกแบบ ใจดีครับผมแล้วก็ enjoy กับการถ่ายเขารู้สึกว่าช็อตไหนอยู่แล้วก็เอาเลยครับผม
ฟิตหุ่นนานไหมอ่ะ
จริงๆอยากร่วมงานกับพี่ใหญ่
ฟิตหุ่นนานเปล่า
เอาจริงเลยใช่ไหมฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้แทบยังไม่ได้เล่นเลยครับก็นั่นคือเศษซากที่เหลืออะไรธรรมที่เหลือครับผม
ดีอยู่แล้ว
ปกติเราฟิตอยู่แล้วไง
ก็
อืม
ใช่นั่นคือเศษซากที่เหลือจริงๆครับผมแล้วก็กลับมาเล่น
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะนุนิว
เพิ่งกลับมาเล่น
ครับ
ได้เห็นหรือยัง NuNew อ่ะ
ผลงานชิ้นนี้
เห็นแล้วครับ
ผลงานชิ้นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ
เออ
<laughs> ภาพสวยหุ่นเฮียก็ดีด้วยไงหุ่นเฮียดีด้วยครับถึง
อ๋อภาพ ไม่เมื่อก่อนมันดีกว่านี้ไง
แต่นั้นก็ดีแล้วถึงแม้ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้มีแบบ เวลามากลับมาฟีด
เฮ้ยถ้าคุยเรื่องนี้ก็เขินเหมือนกันนะเปลี่ยนเรื่องได้ไหม <laughs> เขินเขินแต่สนุกครับสนุก
แต่ว่าดีครับ
ชินแล้วไหมต้องชินแล้วไหมเรื่องหุ่นอะไรอย่างงี้น้องชมตลอด
คนมองเต็มเลย
อ่ะอย่างนี้พูดถึงตัวที่เราจะต้องไปเดินพรมแดงแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าพี่ซีก็ต้องมีฟิตหุ่นด้วยอีกเหมือนกันเนาะ
จริงๆเราเราฟิตปกติครับผมเราว่าถ้าเราว่างหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะฟิตตลอดอยู่แล้วครับผมแต่ถ้ามีงานหนักหน่อยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะหาเวลานอนครับผมทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องส่วนของน้องนิวล่ะคะ
ครับฟิต
หนูจะเตรียมอะไรบ้าง
อ๋อก็
ฟิตกิน
ฟิตหุ่นเหรอ
เราจะปิด
หนูก็จะฟิตหุ่นเหรอ
เราจะปิดตู้หรือเปล่า
จริงๆคิดไว้อยู่เหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้
วันไหนถ้าหนูฟิตสู้เฮียโอ้โหหนู
หนูก็อยาก
เฮียมองไม่เห็นวันนั้นเลย
<laughs> โอ้แรงมากแรงสุดๆเลย จริงๆก็ช่วงนี้แอบคิดเหมือนกันครับว่าอยากอยากกลับมาออกกำลังกายจังเพราะว่าช่วงที่ถ่ายนิ่งเฮียครับก็ช่วงนั้นก็ออกทั้งวิ่งแล้วก็ยก weight แล้วก็แบบ cardio ด้วยครับอยากจะกลับไป moment นั้นอีกสักรอบหนึ่งครับแต่ว่าพยายามอยู่ครับ
ใช่ใช่หนูเคยบอก แต่ช่วงนี้ก็เห็นคุมอาหาร
ใช่ช่วงนี้คุม
ลดโซเดียมลดแป้ง
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
คุมครับเพราะว่าถ่ายดับแสงระวีด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ก็เลยอยากจะคุมซะหน่อยครับ
แต่ว่าความแบบว่าน่ารักตรงเนี้ยแก้มเกิมอะไรเงี้ยพวกนี้เราไม่กลัวมันจะหายไปหรอ
เอาแก้ม ถ้าไม่มีก็
น่ารักอยู่ดี
ก็น่ารักอยู่ดีใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีก็จะเป็นแบบก็จะมีความเอ่อความเท่ขึ้นนิดนึงเป็นฮีนิวขึ้นไงทุกคน ไม่ชอบหรอ
ก็จะไปทางเทซะแล้ว
เออ ชอบทุกอย่าง
ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยดูแบบว่าหลังจอมอนิเตอร์ดับแสงระวี
อืม
หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ชมตัวเอง
<laughs> ที่มาเผาปะเนี่ยวัน
ไหนขอขอ
มา
ขอ
นี้
เผา
moment นั้นหน่อยสิขอ moment นั้นหน่อยสิ
ครับก็แบบ ไปดูหลังจอแล้ววันนั้นแบบพอดีหน้าเหมือนหน้าจะเล็กลงครับรู้สึกว่ากรอบหน้าค่อนข้างชัดขึ้นก็เลยแบบ มันพูมันแบบมันดีใจครับแบบโอ้ทำไมวันนี้หน้าหล่อจัง
ใช่ใช่ใช่
เอองั้นแสดงว่ามันนั้นก็เป็นเฮียนิวได้สิ
เป็นได้ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็เป็นได้
พอพูดบทปุ๊บจบเลยเฮียนิวจ้าจ๋าจ้าจ๋า
อ่ะพูดกลับมาที่รางวัลอีกนิดนึงเรายังมีรางวัลอะไรที่เรารู้สึกว่าเราใฝ่ฝันอยากจะได้อีกไหม
ครับ ใฝ่ฝันที่อยากจะได้
อืม
อืมจริงๆก็ คงเป็นการแสดงแหละครับผมเพราะว่าเราอยู่ใน ในแบบแวดวงการแสดงเรารู้สึกว่าเป็นการ ได้การตอบรับจากแฟนคลับหรือว่าคณะกรรมการแล้วก็ได้รางวัลนั้นมาผม
อืมครับสำหรับผมก็จริงๆยินดียินดีมากๆกับทุกๆรางวัลที่ จะได้เลยครับเพราะว่ารู้สึกก็ ให้ความสำคัญกับทุกรางวัลมากๆครับเพราะแต่ละรางวัลแต่ละแต่ละรางวัลที่ได้มาก็ ก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆเหมือนกันครับก็กว่าจะมีวันนี้กว่าจะมีแฟนๆที่คอย support เราตลอดคอยแบบ
อืม
อืมคอยทุ่มโหวตให้พวกเราอย่างเงี้ยครับ
ใช่ กว่าจะวันนี้กว่าจะมีวันนี้ก็โอ้โห
อืม
จริงๆต้องแบบขอบคุณทุกคนที่แบบว่า เกาะกลุ่มเป็นเกลียวกันไม่ว่าแฟนคลับหนูแฟนคลับเฮียซนๆทุกคนครับผมซึ่งแบบน่ารักมากๆบางทีเห็นบางแอคก็แบบว่าเตาะจีบกันก็มีก็น่ารักดี
อืม
รู้รู้สึกว่าเราจะชอบมุกแฟนๆอยู่เหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
ชอบครับ
รู้สึกว่าเราจะชอบมุกแฟนๆอยู่เหมือนกัน
ชอบชอบแต่ไม่เคยทันครับไม่เคยทัน
อืม
มีแอบเก็บเอามาเล่นกันเองด้วยไหม
บางมุกก็ไม่ทันนะครับ
ไม่ไม่ไม่เคยเอามุกแฟนคลับมาเล่นเหมือนเป็นมุกตัว
อืม
แต่ว่ามียิงกันเองมียิงมุกกันเอง
เอง
อาจจะมีแบบ
มีมีบ้างมีบ้าง
มีนิดหน่อยครับแต่ก็จะมีแบบเวลาที่เจอมุก แปลกๆที่แบบโอ้ คิดได้ไงเนี่ยก็จะมีมาแบบมาแซวมาแซวแฟนแฟนๆกับเฮียครับว่า
ไหนยังไงบ้างซิยังไงบ้างซิ
ยังแบบ มุกอะไรนะบางมุกอาจจะสมมติว่าเป็นมุกง่ายๆอย่างสูตรสูตรหล่อแล้วกันคราวนี้ก็จะเห็นเห็นบ่อยแล้วแต่ก็ยังมีแบบเฮ้ยสูตรหล่อนั้นเนี่ย
<laughs> ครับยอมรับครับยอมรับ
แอบชมหรือเปล่า
แซวเอาแซวก็เอาเอามุกเอามุกแฟนๆมาแซวเฮีย
แอบชมอยู่แอบชมหรือเปล่า อะไรเงี้ยล่ะคะ
ครับผม
มีมุกมีมุกมา
โอ้มีไม่ไม่ค่อยมีเลยครับผมผมก็
แซวไหม เพราะพูดจริงตลอด
ปล่อยไปตามธรรมชาติ <laughs> ไม่ต้องคิดเลยอยากปล่อยอะไรก็ปล่อยไปฮะ ฮะ
ฮะปะปะค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรเลยจริง
อ่ะ อ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็อาจจะ
ครับ
birthday แคสนิดนึง
ครับผม ก็ Happy Birthday นะครับสิบเจ็ด ปี แคส นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากทีมงานสนุกกับการทำงานมากๆแล้วก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนนะครับผมเมื่อกี้เห็นทีมงานเบื้องหลังแล้วทุกคนแบบตั้งใจมากๆนะครับ energy ล้นเหลือก็ยังไงก็สนุกเห็นอย่างนี้รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบในสิ่งในในงานตัวเองเลยก็ขอให้มีความสุขนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ครับ ก็ Happy Birthday Kazz Magazine นะครับปีนี้ก็เข้าปีที่ สิบเจ็ด แล้วครับ ก็พี่ๆน่ารักกับผมมาเสมอมาเสมอ มาเสมอเสมอเลยครับ ก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอพี่ๆครับพี่ๆน่ารักมากๆคอยได้ด้วยตลอดเลยครับ ยังไงก็ขอให้ Kazz Magazine ปังๆแบบนี้ไปทุกปีเลยนะครับ ถ้าปีหน้า มีโอกาสก็เชิญผมกับเฮียมาได้อีกนะครับ ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับ ครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยอยากจะขอบคุณโซนโซนนานานุแล้วก็หมามิซันชัยทุกคนเลยนะครับใช่อยู่ข้างหลังด้วยที่แบบ
นี่อยู่ข้างหลังตรงนี้
ที่แบบว่า เอ่อที่วันนี้ก็คือ ทำให้ผมกับเฮียได้รับรางวัลมาทั้งสี่รางวัลเลยครับใช่ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนยัง support พวกเราอยู่เรื่อยๆครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้ทุกคนก็จะยังอยู่กับเราครับจริงๆยินดีมากๆกับไม่ว่าจะรางวัลไหนทุกรางวัลก็ยินดีมากๆเลยครับอย่าง
ใช่
รางวัลหนุ่มวัยใสก็ ก็น่ารักน่ารักมากๆเลยครับไม่ได้คิดว่าจะได้ด้วยครับแล้วก็รางวัลศิลปินชายยอดนิยมอันนี้ขอพูดนิดนึงก็ได้ครับก็จริงๆดีใจที่ ที่เอ่อ จริงๆที่ได้รับรางวัลนี้มาก็อาจจะมาจากทาง Kazz Magazine ที่เสนอ ให้เอ่อผมเข้าเข้าชิงด้วยก็เท่ากับว่ามีคนเริ่มมองผมเป็นมุมมองศิลปินแล้วอันนี้ดีใจมากๆครับเพราะว่าในอนาคตจริงๆก็อยากจะเป็นศิลปินเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันครับที่ก้าวไปสู่การเป็นศิลปินของผมใช่ยังไงก็
ใช่
รอซิงเกิลด้วยนะครับ
อ่
อื
ใกล้แล้ว
า
ม
ใกล้แล้ว
ใช่
โอเคเนาะขอบ
ครับผม